ผมเข้ามาทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่อายุ 14 ปีครับ ก็ทำมาเรื่อยๆที่บ้านยากจนครับ ก็เลยต้องมาหาเงินส่งพ่อกับแม่ครับ
ถามว่าลำบากไหมลำบากค่ะช่วงนั้นก็ต่างคนต่างไม่มีอะไรกันมาครอบครัวเราก็ไม่ได้ว่าร่ำรวย ก็เป็นทำไร่ทำนาธรรมดา
น้องซอเกิดมานะครับ ผมไปแข่งบอลที่ไหนแม่เขาก็จะพาไปตลอดน้องซอจะเริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุ 3 ขวบนะครับ เล่นข้างสนาม เริ่มเล่นจริงๆจังๆก็ประมาณอายุ 8 ขวบครับ แล้วตำแหน่งแรกที่เขาเล่นคือ เขาจะชอบเป็นประตูมาก เล่นมาจนอายุ 10 ขวบ เพื่อนเล่นไม่ถูกใจเขาก็เลยออกไปเล่นเองครับ ไปเล่นตำแหน่งกองหน้า เขาอยากได้รองเท้าฟุตซอลมาก พ่อกับแม่นี่ไม่มีตังค์เลย ผมก็เลยบอกว่ารอก่อนได้ไหมลูก ให้พ่อมีงานทำก่อน มันจะเป็นรองเท้าฟุตซอลไนกี้รุ่นไหนผมจำไม่ได้แล้ว ราคาน่าจะ 2,500 มั้ง ผมก็บอกว่ารอก่อนนะลูก พอดีงานผมเข้ามาพอดีเลย ผมก็เลยบอกว่าสั่งได้เลยนะ เดี๋ยวตังค์พ่อออก เดี๋ยวพ่อให้เอาไปจ่าย เขาก็รีบสั่ง เขาก็ดีใจ ของมาส่งถึงห้องปุ๊บ เขาก็เอามานอนกอดกอดบนที่นอนเลยนะครับ เรามาแอบดูนี่เราน้ำตาไหลเลย เพราะจะซื้อรองเท้าให้ลูกแต่ละคู่เนี่ยมันต้องใช้เวลาเหมือนกันครับสำหรับผมกับแม่น้องซอครับ
แต่ก่อนมันอยู่บ้านนอกมันไม่ค่อยมีตังค์อะเนาะตอนที่น้องอยู่ต่างจังหวัดคู่แรกที่แม่ไปรับจ้างตัดอ้อยขุดมันอะไรประมาณนี้ก็จะเก็บแล้วซื้อให้น้องคู่แรกนานมากค่ะเก็บเงินต่างจังหวัดมันค่าแรงมันแค่ตัดอ้อยก็มันละบาท50 2 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ
ดีใจครับ เพราะว่าเป็นรองเท้าคู่แรกที่พ่อซื้อให้ เวลาจะลงสนามไหว้ไหว้
ผมจะเป็นห่วงน้องทุกเรื่องนะครับ แต่ผมจะไม่กล้าพูดกับน้อง เพราะว่าถ้าผมพูดไปปุ๊บ เวลาไปแข่งหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกดดันตัวเอง เวลาผมไปดูแข่งเนี้ยน้องมันจะกดดัน ถ้าจะไปดูต้องแอบไปดูครับ ถ้าบอกว่าวันนี้ซอมีแข่งนะก็ไปดูไหม ผมบอกว่าไม่ไป แต่ผมก็แอบไปเหมือนเดิม เพื่อไม่ให้น้องกดดันครับ
เริ่มเล่นตอนอายุ6 ขวบครับพ่อพาไปเตะบอลครับ ตอนแรกเรียนอยู่ต่างจังหวัดครับ ก็สมัยก่อนก็เป็นประตูครับ ก็เล่นมามันก็สนุกครับ ได้เล่นกับเพื่อนๆ สมัยก่อนก็เท้าเปล่าครับ ถ้าจะสนุกกันก็ต้องเล่นกินเงินครับ แต่ละ5 บาท 10 บาทครับ เอาไปซื้อน้ำ
ความตั้งใจของผมกับตัวซอนะครับ ผมไม่ฝันอะไรมากนะครับ ขอแค่น้องตั้งใจทำในสิ่งที่ทำแล้วก็ไปให้สุดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เอาแค่ว่าน้องสู้ได้แค่ไหน เอาแค่นั้นครับ ถ้าผมไปออกไปทำงานต่างจังหวัดนานๆนะครับคนที่ผมไว้ใจ นอกจากแม่น้องซอก็จะเป็นพี่ปอนนะครับเพราะแกจะเป็นคนที่รักเด็กมากไว้ใจได้มากครับ
แม่นี้ประทับใจพี่ปอนมากค่ะแล้วก็ภูมิใจมากที่ลูกมาเจอก็คิดว่าเป็นพี่ชายคนหนึ่งก็ได้ค่ะแบบพี่ปอนเนี่ยเขาเป็นคนแบบอบรมสั่งสอนก็เหมือนพ่อแม่คนหนึ่งเหมือนครูคนหนึ่งก็ว่าได้ค่ะแม่เลยไม่ได้คิดไม่ได้เครียดอะไรเพราะว่าถ้าอยู่กับพี่ปอนแล้วก็คือแม่โอเคทุกอย่างเพราะว่าพี่เขาจะเป็นคนดีสอนน้องและอบรมน้องทุกคนที่มาอยู่ในทีมไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวค่ะนิสัยดีทุกคนแม่ก็เลยไว้ใจฝากให้อยู่กับพี่ปอนพี่ปอนจะเป็นคนช่วย support บางสิ่งบางอย่างที่พ่อแม่ไม่มีก็จะช่วยพ่อแม่ตลอดค่ะพี่ปอน
แมตช์หนึ่งครับไปแข่งกับพี่ปอนครับแล้วก็ตอนแมตช์ชิงครับเขาเจอทีมหนักครับเจอปทุมคงคาสมุทรปราการตอนแรกแบบจิตใจผมแบบให้เพื่อนลงก่อนเลยผมไม่กล้าเล่นแต่พอผมลงไปปุ๊บผมกล้าเล่นปุ๊บเปลี่ยนกันปุ๊บผมลงไปผมทำเต็มที่แล้วแบบมันชนะก็ดีใจครับภูมิใจที่ชนะแมตช์นี้ได้เพราะว่ามันเป็นทีมที่แกร่งด้วย
ตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยคือไปเล่นด้วยกันคือรับรู้ได้ว่าน้องมีพรสวรรค์ครับน้องเรื่องของทักษะเชิงบอลความเร็วกล้าเล่นกล้าตัดสินใจอย่างเงี้ยครับก็จะโดดเด่น จากเพื่อนๆที่เตะด้วยกันที่สวนรถไฟครับ
วันแรกก็อยู่ต่างจังหวัดครับไปแข่งเลยทีนี้แบบมีโค้ชอะคาเดมี่เขาเห็นครับทีนี้เขาก็เอาไปอยู่ครับแต่ว่าไปกลับครับไม่ได้อยู่หอเหมือนคนอื่นแล้วก็ซ้อมแล้วก็เขาก็ฝึกฝีเท้าฝึกทุกอย่างเลี้ยงบอลเดาะบอลครับแล้วก็เอามาใช้ที่นี่ครับ
วีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือแบบตอนนั้นไปเหยียบที่เหล็กแล้วมันทิ่มมาตรงทะลุฝ่าเท้าค่ะตอนนั้นประมาณ5 ขวบ
ตอนนั้นไปขโมยมะม่วงครับก็เพื่อนพาไปครับทีนี้เขาจับได้ก็เลยวิ่งครับแล้วก็ปีนรั้วโรงเรียนออกครับแล้วก็เสียบไปครับ
พลาดโดนเหล็กเสียบ
ใช่ครับตอนนั้นร้องไห้ไม่ได้ครับวิ่งหนีเอาชีวิตรอดดีกว่าครับแต่โดนจับเอาขึ้นบ้านกำนันครับแล้วก็ไปหาหมอครับหมอเย็บให้ครับแล้วก็กลับมาแล้วก็เดินไม่ได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับแล้วก็ล้างแผลทุกวันครับ
ซอนี้จะไม่ค่อยระวังเป็นคนแบบซนซนมากค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่จะเป็นแบบเนื้อเอ็นมันปอดตรงที่ฝ่าเท้าค่ะก็คิดว่าจะเป็นอุปสรรคเหมือนกันแหละว่าน้องจะเล่นกีฬาไม่ได้ทีแรกถ้าเล่นไปนานๆมันจะปวด
แต่มีครั้งหนึ่งที่น้องไปคัดน้องมาพูดบอกผมว่าพ่อครับผมไปแข่งที่ไหนเนี่ยพ่อไม่ไปดูไม่เป็นไรครับเพราะรายการแข่งมันมีหลายแมตช์แต่ผมไปคัดบอลเนี่ยปีหนึ่งมันมีแค่ครั้งเดียวพ่อช่วยไปดูผมคัดบอลหน่อยได้ไหมครับผมก็เลยตามไปทีหลังครับก็จะมีโค้ชคนแรกของน้องนะครับครูขวนแล้วก็พี่ปอนนี่จะไปให้กำลังใจทุกรายการพอประกาศรายชื่อออกมาน้องติดผมแอบไปนั่งร้องไห้ในห้องน้ำครับวันนั้นความมุ่งมั่นของเขาคือ ประสบผลสำเร็จของเขาครับผมก็เลยดีใจมากวันนั้นครับ
รู้มาว่าคุณพ่อก็เป็นนักฟุตบอลด้วยเคยเล่นมาก่อน
ตอนนั้นถ้าพ่อเขาบอกว่าถ้าไม่มาดูผมคลอดเขาจะไปไกลกว่านี้ครับแต่เขาบอกว่าลูกสำคัญกว่าครับวันนั้นเป็นนัดแข่งสำคัญครับตอนนั้นสมัยก่อนพ่อบอกว่าเวลาแข่งเราจะไม่ได้ค่าตัวอะไรเลยครับเขาเรียกมาดูผมคลอดดีกว่าเขาอยากเห็นหน้าลูกครับ อันดับแรกก็ใช้หนี้พ่อกับแม่ก่อนครับก็ใช้หมดแล้วเขาอยากได้อะไรก็ซื้อให้ครับพ่ออยากได้พวกทองเก็บไว้ครับส่วนแม่อยากได้พวกรถพวกบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับต้องรอก่อนครับเพราะว่าผมมีเงินเดือนแล้วก็ต้องเก็บก่อนครับผมสัญญาแน่ครับผมทำเต็มที่ทุกอย่างครับเพื่อพ่อกับแม่ครับ
ถ้าฝากให้ซอก็ผมก็อยากให้น้องมุ่งมั่นตั้งใจครับผมคือทุกคนเนี่ยที่อยู่ในชีวิตเขาเนี่ยเขาพร้อมทำเพื่อตัวเขาเองหมดก็อยากให้ซอตอบแทนกับสิ่งที่ทุกคนไม่ว่าจะโค้ชคนไหนที่ผ่านเข้ามาพ่อแม่พี่ๆน้องๆที่เขาสนับสนุนว่าทำให้สมกับทุกคนที่ลงทุนกับเขาแล้วไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนเองก็ตามตอนจบสิ่งที่เขาลงทุนกับตัวเขาเองมันจะตอบแทนกลับมา แบบสุดๆแน่นอนครับ
เป็นรายการที่ดีนะครับช่วยสานฝันให้เด็กคนคนหนึ่งให้มีอนาคตให้น้องได้สู้ต่อไปครับ
ตั้งเป้า กับอนาคตเราในวงการฟุตซอลไว้ยังไงอยากจะไปถึงไหนมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ไปถึงแบบเหมือนพี่เมธครับไปสเปนครับเพราะว่าจะเป็นแบบชื่อเสียงให้โรงเรียนด้วยแล้วก็เป็นชื่อเสียงให้ประเทศไทยด้วยครับ สู้ๆครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้สักวันครับ